สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EasyMath-th นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำข้อสอบนะครับ ข้อที่ สองจุดสอง กันนั่นเองนะครับเขาบอกว่าเครื่องดื่ม สี่ ชนิดนะครับ มีปริมาตรเท่ากันนะครับ มีปริมาณน้ำตาลในเครื่องดื่มดังนี้นะครับ เครื่องดื่มน้ำใบเตยนะครับ ปริมาณน้ำตาลนะครับ ยี่สิบเอ็ดส่วนแปด หน่วยเป็นกรัมนะครับ น้ำอัญชันนะครับ มีปริมาณน้ำตาล สี่สิบส่วนยี่สิบสาม กรัมนั่นเองนะครับ อ่า สี่สิบสามส่วนยี่สิบ กรัมนะครับน้ำมะตูมนะครับ มีปริมาณน้ำตาลสองเศษสามส่วนห้านะครับ กรัมนั่นเองนะครับ และน้ำชาเขียวนะครับ มีปริมาณน้ำตาลนะครับ สองเศษสิบเอ็ดส่วนสี่สิบ กรัมนั่นเองนะครับ เขาบอกข้อใดถูกต้องครับ ข้อนี้นะครับ น้องๆต้องทำอะไร ทำอะไรครับ ทำยังไงครับ น้องๆต้องทำอะไรได้ครับ อ่า น้องๆต้องเปรียบเทียบเศษส่วนได้นั่นเองนะครับ น้องๆต้องเปรียบน้องๆต้องเปรียบเทียบเศษส่วนได้นั่นเองนะครับ อ่า เปรียบเทียบยังไงครับ ก็ดูนะครับ มันมีทั้งเศษเกิน แล้วก็มีจำนวนคละนะครับ พี่แนะนำให้น้องๆนะครับ ทำเป็นอะไรครับ ทำเป็นจำนวนคละก่อนนะครับ อ่า ทำเป็นจำนวนคละก่อนนะ ข้อนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นจำนวนคละอยู่แล้วนะครับ น้ำมะตูมกับน้ำชาเขียวนะครับ เหลือน้ำใบเตยกับน้ำอัญชันครับ ทำให้เป็นจำนวนคละก่อนนะครับน้ำใบเตยทำให้เป็นจำนวนคละได้เท่าไหร่ครับ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก นะครับ แปด สอง สิบหก เหลือเศษเท่าไหร่ครับ ยี่สิบเอ็ดลบสิบหก เหลือเศษ ห้าส่วนแปด นั่นเองนะครับ อ่า ตัวนี้ได้ ห้าส่วนแปด นะครับ ต่อไปครับ น้ำอัญชันนะครับ ยี่สิบ สี่สิบสามส่วนยี่สิบ ทำให้เป็นจำนวนคละได้เท่าไหร่ครับ ทำให้เป็นจำนวนคละได้สองเศษสามส่วนยี่สิบ นั่นเองนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ จะเห็นว่าจะสังเกตอะไรครับ สังเกตว่าข้างหน้าจำนวนคละนะครับ เป็นอะไรครับ เป็นเลขสองหมดเลยนะครับ อ่า เป็นเลขสองหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นทีนี้ต้องไปดูอะไรครับ ต้องไปดูตัว ตัวเศษ ตัวเศษส่วนมันนั่นเองนะครับ ว่าตัวไหนนะครับ มากกว่ากันนะครับ อ่า นะครับ ทีนี้เปรียบเทียบวิธีการเปรียบเทียบทำยังไงครับ จำได้ไหมครับ อ่า ทำได้ไหมครับ ทำยังไง ก็เราต้องหาลำดับก่อนนะครับ ว่าอันไหนมากสุด อันไหนน้อยสุด พี่จะใช้อะไรครับ ตัดตัวเลือกออกไปก่อนนะครับ คือใช้หนึ่งส่วนสองนะครับ อ่า ใช้หนึ่งส่วนสองในการเปรียบเทียบนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ดูตัวน้ำใบเตยก่อนครับ ห้าส่วนแปดนะครับ ครึ่งหนึ่งของแปดนะครับห้าส่วนแปดนะครับ ครึ่งหนึ่งของแปดนะครับ คือเท่าไหร่ครับ ห้าส่วนแปดนะครับ อ่า ย้ายมาทำตรงนี้ละกันข้างล่างนะครับ ห้าส่วนแปดนะครับ ห้าส่วนแปดครึ่งหนึ่ง ใช้ใช้วิธีหนึ่งส่วนสองเทียบก่อนนะครับ ห้าส่วนแปดครึ่งหนึ่งของแปดนะครับ ครึ่งหนึ่งของแปดคือเท่ากับสี่นะครับสี่มากกว่าห้าใช่ไหมครับสี่มากกว่านะครับอ่าได้นะครับมากนะครับ ต่อไปนะครับอันนี้เตยนะครับ เตยอันนี้น้ำ อันนี้น้ำอัญชันนะครับ ข้างหลังครับสามส่วนยี่สิบ สามส่วนยี่สิบนะครับจับหารสองเลยครับเหลือเท่าไหร่ครับเหลือสิบนั่นเองสามน้อยกว่าหรือมากกว่าสิบครับ สามน้อยกว่าหรือมากกว่าสิบเพราะฉะนั้นอ่าสามน้อยกว่าใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใส่ตัวน้อยไปเลยครับนอหนูนะครับอ่า เสร็จแล้วดูต่อไปนะครับตัวที่สามนะครับน้ำมะตูมนะครับ ข้างหลังเศษส่วนเป็นเท่าไหร่ครับเป็นสามส่วนห้านะครับจับหารสองก่อนเลยครับ ครึ่งหนึ่งของห้าคือเท่าไหร่ครับ สองจุดห้า นั่นเองสามมากกว่าหรือน้อยกว่า สองจุดห้า ครับ สามมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นนะครับใส่มอม้าไปเลยนะครับต่อไปที่สี่ตัวที่สี่นะครับ ช้ำชาเขียวนะครับ นะครับข้างหลังเป็นเท่าไหร่ครับเป็นสิบเอ็ดส่วนสี่สิบนะครับจับหารสองเลยครับเหลือเท่าไหร่ครับเหลือยี่สิบนะครับสิบเอ็ดมากกว่าหรือน้อยกว่าครับ สิบเอ็ดมากกว่าหรือน้อยกว่ายี่สิบครับน้อยกว่านั่นเองนะครับอ่าเราได้แล้วนะครับ เราได้อะไรบ้างครับเราได้ตัวที่มาก ตัวที่มากพี่วงเป็นสีแดงนะครับตัวที่มาก ตัวที่มากนะครับตัวที่น้อยพี่วงเป็น สีเขียวนะครับ อ่านะครับเสร็จแล้วดูครับ ตัวมากนะครับ ตัวมากต้องเป็นอะไรครับต้องเป็นตัวมากนะครับต้องเป็นอันดับหนึ่งกับสองนั่นเองนะครับอ่ะระหว่างห้าส่วนแปดกับสามส่วนห้าอันไหนมากกว่านะครับ ห้าส่วนแปดนะครับกับ สามส่วนห้านะครับอันไหนมากกว่าครับก็จับหาคอรนอของอะไรครับคอรนอของห้ากับแปดนั่นเองนะครับ คอรนอของห้ากับแปดมันคือเท่าไหร่ครับ คอรนอของห้ากับแปดมันคือ แปดมันเกิดจากสองคูณสองคูณสองใช่ไหมครับแปด ห้านะครับคอรนอของมันไม่มีตัวซ้ำก็เลยแสดงว่าต้องห้าคูณแปดเลยได้เท่าไหร่ครับ ส่วนของมันต้องเป็นสี่สิบแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นแปดคูณอะไรได้สี่สิบครับแปดคูณห้านั่นเองนะครับ ห้าคูณอะไรได้สี่สิบครับห้าคูณแปดได้ครับ ห้าคูณกับแปดนะครับได้สี่สิบ แปดคูณห้าได้สี่สิบนั่นเองนะครับทีนี้เวลาคูณเศษแล้วเออคูณส่วนแล้วก็ต้องคูณเศษด้วยนั่นเองนะครับห้าคูณห้าได้เท่าไหร่ครับยี่สิบห้านะครับ แปดคูณสามได้เท่าไหร่ครับยี่สิบสี่อ่าเห็นไหมครับอันไหนนะครับ อันไหนครับ อันไหนมากกว่าครับห้าส่วนแปดมากกว่าอันไหนห้าส่วนแปดครับ อันนี้ใช่ไหมครับห้าส่วนแปดเพราะฉะนั้นน้องวงไปเลยครับ อันนี้อันดับหนึ่งนะครับ นะครับ แล้วก็ สามส่วนห้าครับสามส่วนห้าอันนี้ใช่ไหมครับสามส่วนห้าแสดงว่าอันนี้อันดับ สองนั่นเองนะครับอ่ะแล้วไปดูอันดับ ตัวนอหนูบ้างครับ คือน้อยนั่นเองนะครับ <coughs> ตัวน้อยนะครับ ตัวน้อยก็คือเป็นอันดับสามกับอันดับที่เท่าไหร่ครับ อันดับที่สี่นั่นเองนะครับอ่ะยกมาเลยครับ ตัวไหนครับ ตัวน้อยมีสามส่วนยี่สิบนะครับ กับเท่าไหร่ครับ กับสิบเอ็ดส่วนสี่สิบนั่นเองนะครับอ่ะคอรนอของมันคือเท่าไหร่ครับ ยี่สิบกับสี่สิบคอรนอของมันคือ คอรนอของมันคือ คอรนอของยี่สิบกับสี่สิบนะครับ คือเท่าไหร่ครับ ก็คือสี่สิบนั่นเองนะครับ ถูกไหมครับคอรนอของมัน เท่ากับสี่สิบนะครับ ใครยังไม่รู้นะครับ หาคอรนอยังไงนะครับ ก็น้องๆก็ไป ศึกษาได้นะครับ บทที่หนึ่งนะครับ แต่นี้เดี๋ยวพี่จะทำเฉพาะเรื่องเศษส่วนนะครับอ่ะเรารู้แล้วนะครับว่าคอรนอของมันนะครับ คือเท่าไหร่ครับ อ่ะเผื่อน้องไม่รู้นะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ช่วยทำให้ก็ได้นะครับ ข้อนี้ใช้เวลานิดนึงนะครับ คอรนอของยี่สิบ แยกตัวประกอบนะครับ จะสังเกตว่านะครับ ดูนะครับ สี่สิบ มันเกิดจากอะไรครับ ยี่สิบ คูณด้วยสองนั่นเองนะครับ ยี่สิบ นะครับ แล้วข้างบนนะครับก็คือ ยี่สิบ นะครับ ต่อให้แยกตัวประกอบออกมายังไงใช่ไหมครับ ยี่สิบ กับ ยี่สิบ มันก็คือเท่ากันนั่นเอง มันก็คือสองคูณอะไรครับ สองคูณสองคูณห้าใช่ไหมครับ สองคูณสองคูณห้านะครับ ข้างบนก็สองคูณสองคูณห้านะครับ เพราะฉะนั้นคอรนอก็คือให้เอาตัวทำไมครับ ตัวซ้ำกันนะครับ ยกมานะครับ ก็คือเท่าไหร่ครับ ก็คือ ยี่สิบ นั่นเองนะครับ อ่า สองคูณสองคูณห้าก็คือ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ตัวที่ไม่ซ้ำก็คือ สอง นั่นเองนะครับ ยี่สิบคูณสองได้เท่าไหร่ครับ จึงได้เท่ากับ สี่สิบ นั่นเองนะครับ อ่ะ พี่ทำให้ดูแล้วนะครับ เสร็จแล้วทำไงต่อครับ ตัวนี้เป็น สิบเอ็ดส่วนสี่สิบ ครับ ต้องทำอะไรกับมันไหมครับ ไม่ต้องแล้ว เพราะมันเป็นส่วน สี่สิบ แล้วนะครับ เราจะทำเฉพาะตัวข้างบนนั่นเองโดยการคูณ สอง ทั้งเศษและส่วนนั่นเองนะครับ ยี่สิบคูณสองได้เท่าไหร่ครับ ข้างล่างตัวส่วนได้ ยี่สิบคูณสองได้ สี่สิบ แล้วนะครับ ข้างบนครับ สามคูณสองเป็น หก นั่นเองนะครับ อ่า ทีนี้ได้เท่ากันแล้วนะครับ ตัวส่วนนะครับ ส่วน สี่สิบ เท่ากันแล้ว ตัวไหนมากกว่าครับ ตัวไหนมากกว่านะครับ ตัวนี้มากกว่านั่นเองนะครับ ตัวนี้น้อยกว่า เพราะฉะนั้นตัวที่เป็น สิบเอ็ดส่วนสี่สิบ คืออันดับที่เท่าไหร่ครับ อันดับที่สามนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวที่น้อยกว่านะครับ ก็คือเป็นอันดับสี่เลยนะครับ อ่า ได้ยังครับ เรียงกันแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ หลังจาก ได้ลำดับแล้วทำไงต่อครับ ข้อใดถูกต้องครับ ขอบอกน้ำใบข้อช้อยข้อหนึ่งนะครับ น้ำใบเตยมีปริมาณน้ำตาลน้อยที่สุด จริงไหมครับ โอ้โห น้องครับ เราหามาแล้วครับ น้ำใบเตยมีปริมาณน้ำตาลน้อยที่สุดไหม ไม่ใช่นะครับ อันดับหนึ่งคือมากสุดนะครับ เพราะฉะนั้นช้อยข้อนี้ผิดนะครับ ไม่ใช่นะครับ ต่อไปนะครับ น้ำมะตูมนะครับ มีปริมาณน้ำตาลมากที่สุด จริงไหมครับ น้ำมะตูม น้ำมะตูมมากที่สุดไหมครับ น้ำมะตูม ไม่ใช่นะครับ น้ำมะตูมเป็นอันดับที่สอง ไม่ใช่มากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นช้อยข้อนี้ผิดครับ ต่อไปครับ ข้อที่สามครับ น้ำใบเตยมีปริมาณน้ำตาลน้อยกว่าอัญชัน น้ำใบเตย อันนี้ครับกับอัญชัน อันนี้น้ำใบเตยมีปริมาณน้ำตาลน้อยกว่าอัญชันจริงไหมครับ ไม่จริงครับ น้ำใบเตยมากที่สุดนะครับ มีเป็นอันดับหนึ่งเลย แต่น้ำอัญชันนี่สิ เป็นอันดับสี่เลย น้อยกว่าจริงไหมครับ น้อยกว่าใบเตยอีกใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าน้ำใบเตยมีปริมาณน้ำตาลน้อยกว่าอัญชันไม่ถูกนะครับ ต้องน้ำใบเตยมีปริมาณมากกว่าน้ำอัญชันนั่นเองนะครับ เหลือข้อไหนครับ เหลือข้อสี่ก็กาไปเลยครับ ข้อสี่ น้ำชาเขียวมีปริมาณน้ำตาลมากกว่าอัญชันจริงไหมครับ น้ำอะไรนะครับ น้ำชาเขียวคืออันนี้ครับ มีปริมาณน้ำตาลมากกว่าอัญชันจริงไหมครับ จริงเห็นไหมครับ เพราะว่าชาเขียวอันดับที่เท่าไหร่ครับ ชาเขียวอันดับที่สามนั่นเองนะครับ อัญชันอันดับที่สี่นะครับ เพราะฉะนั้นชาเขียวจึงมีปริมาณน้ำตาลมากกว่าอัญชันเป็นคำตอบนะครับ